มันไม่มีคนเล่นผีนะเอาจริง นะคะ มาจ้ะเจอพี่ตีมสุวิชาติ แต่เขาเอาเอาตัวมาเคาน์เตอร์ฉันใหญ่เลยนะ แต่ละชีแต่ละนางนะ พวกแกก็จะมาบ่นไม่ได้นะอุ้ยไม่มีผีเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยากนะคะ มานี่ค่ะ มา ปัด
เมื่อกี้ยังอยากดูกูรำอยู่เลยนี่
ปัด มา อันนี้ฉันเปิดหมดเอาจริงแล้วเนี่ย มาเลย เปิดโหมดเอาจริงช่ำ จับมาค่ะ มันยากนะโท มา ตามสเต็ปค่ะ ไม่ต้องเล่นเนาะมานี่ อุ๊ยหืมนางจูค่ะ ไป
เมื่อกี้ยังอยากดูกูรำอยู่เลยนี่
มา ไป อะไรเหรอคะ จับมาค่ะ จะยังไงคะคุณแม่ มาค่ะคุณแม่ มาค่ะคุณแม่ ไป ไป มาค่ะ มาค่ะเรียบร้อยค่ะคุณแม่
ได้รำละ
จบ